อ่ะ
คุณอัครเดชท่านนี้ใช่ไหมครับ
สามีค่ะ
ครับผมวันนี้ผมมีธุระกับคุณอัครเดชครับ
เรียนเชิญค่ะเรื่องอะไรคะ
เนื่องจากคุณอัครเดชครับไปดาวน์รถบริษัทผมมาแล้วก็ไม่เคยผ่อนเลยครับวันนี้ผมต้องขอทำการยึดรถคันนั้นครับ
รถอะไรคะ
รถมอเตอร์ไซค์ครับ
ตลกแล้วตลกแล้ว
ตลกตลก
หวยฉันเนี่ยว่าแต่มอเตอร์ไซค์เลย
เออ เออ
จักรยานมันยังไม่เคยขี่เลยค่ะ
เออเคยขี่แต่พัดลมแล้วตัวสามใช้ไม่ได้ได้แต่ตัวหนึ่งตัวสอง
ผมไม่สนใจว่าจะขี่จักรยานเป็นหรือพัดลมเป็นผมตรงนั้นผมไม่สนใจครับ
อ่ะแล้วอะไร
แต่ สนใจว่าวันนี้ผมต้องขอยึดรถคันนั้นครับเพราะคุณอัครเดชได้ไปทำการดาวมาแล้วก็ไม่เคยผ่อนเลยครับนี่ครับหนังสือสัญญา
ไหน อ้าว ยาวแล้วไงยาวแล้ว
ยาวยาวยาว
ยาว
ยาว
ไม่ใช่นี่ยาวแกน่ะคุยกับฉันยาว
นะ อะไร
แกไปดาวรถอะไรให้ใครเนี่ย
ให้เด็ก
ฮะ ให้เด็กที่ไหน โอ้โหส่งไปลิเกเชียว ไปดาวรถให้ใคร
อะไร
เนี่ยชื่อแกอัครเดชเนี่ยจริงหรือเปล่า
เด็กเด็กเด็ก
เด็กที่ไหน
เออเด็กโตแล้วมันขาวขาว
อะไรขาวอะไรขาว
ไม่ชื่อ ชื่อชื่อขาวชื่อขาวโอ้ย เราดาวแต่เราไม่ได้ผ่อนเห็นไหม
ครับ
ไม่ได้ผ่อนเออเขาไม่เคยผ่อนมีชื่อว่าเขาผ่อนไหมล่ะ
เห็นไหม ไม่ได้ผ่อนเออ
ก็เพราะไม่ผ่อนนี่ครับผมถึงต้องขอยึดรถคันนั้นครับ
จะยึดได้ยังไง
เออ
เข้ามานี่เห็นรถไหม
ไม่มี
ไม่เห็นไงครับ
ก็ไม่มีแล้วจะยึดอะไรอ่ะ
เออ
อ้าวถ้ายึดรถไม่มีรถจะยึดผมก็ต้องทำหนังสือฟ้องร้องนะครับ
ฟ้องใคร
ฟ้องคุณอัครเดช
ฟ้องเรื่องอะไร
ขี้ฟ้อง
เรื่องที่เขาดาวน์รถผมมาแล้วก็ไม่ได้ผ่อนเลยไง
ที่ฟ้องจริงๆเราไปซื้อรถให้ใคร
ขี้ฟ้อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
คือให้เด็กให้เด็ก
เจ๊ครับก่อนที่จะทะเลาะกันเนี่ยผมเห็นมันเยอะครับไปยึดนี้ปุ๊บทำเป็นทะเลาะกันฟอร์มทะเลาะกันเนี่ยครับแล้วก็ทะเลาะกันหายเข้าไปหลังบ้านผมหาตัวไม่เจอเคลียร์เรื่องผมก่อนดีกว่าครับเรื่องรถผมก่อนดีกว่า
รู้ทัน
จะมาเคลียร์อะไรเรื่องรถเคลียร์อะไรแกเห็นรถไหมรถก็ไม่มี
เออเออ ไม่มีด้วย
รถไม่มีผมต้องทำสื่อฟ้องร้องนะครับไม่ได้นะ
จะมาฟ้องอะไรผัวฉันรถฉันก็ไม่เคยเห็นนั่งฉันก็ไม่เคยนั่งมอไซค์เนี่ยเดี๋ยวดูหน้าร้านเนี่ยมีสักคันไหม
เออ ไม่มี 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 เออ
แต่นี่ครับหนังสือมันมีครับนี่ครับนี่หลักฐาน
แหกยังไม่
มันก็แค่หนังสือคุณอาจจะเขียนเองก็ได้
เออ
นี่ครับลายเซ็นคุณอัครเดช
แกไปซื้อรถให้ใคร
ให้เด็ก
สามเด็กแล้วนะ
โอ้ยก็บอกแล้วไงว่าเราไม่ได้ผ่อนไงเราไม่ผิด
เราไม่ได้ผ่อนฉันไม่รับผิดชอบ
ก็ไม่ผ่อนผมก็ต้องยึดไงครับ
ก็ไปยึดเอาสิยึดที่ไหนอะไปหายึดเอาตามวินมอไซค์นู่นไป
ไปเลย
มันคนละคันกันครับผมต้องยึดรถของคุณอัครเดช
แถวนี้ไม่ แล้วรถอยู่กับใครเล่า
อยู่กับเด็กเขา
อยู่ใคร
ให้อยู่เด็ก โอ้ยนี่ก็หันมาถามกำลังเพลิน
นี่แกมีจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ไม่มี ไม่มี
เสียงอ่อนเสียงหวานฉันไม่รับผิดชอบ
เอารถมาคืนผมดีกว่าครับ
ฉันไม่รับผิดชอบ
คุณไม่รับผิดชอบแต่คุณ
อย่าอย่าไปยอม
อัครเดชปฏิมรประกรณ์มนตรีต้องรับผิดชอบ
ไม่เคยเห็นรถไงไม่เคยเห็น
ผมไม่ทราบว่าคุณเห็นไม่เห็นไงต้องเอารถมาคืนผม
อย่าไปยอมอย่า
ไม่รับผิดชอบ
ไม่งั้นผมฟ้องร้อง
ไปยอม
ฟ้องไปเลยไม่รับผิดชอบ
ผมฟ้องร้องนะ
ฟ้องไป
ฟ้องเรื่องอะไร
ไปเลย
เดี๋ยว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 เรื่องอะไรเนี่ยฮะเสียงดังเลยโอ้
ก็เรียก
นี่มายึดรถ
ครับผม
ยึดรถอะไร
รถมอเตอร์ไซค์ครับจักรยานยนต์
แล้วไปค้ำประกันใครเนี่ย
ก็ก็ฮะ
ไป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 
เลิกเลิกหันเลยไปคุยเลย
ไป ไปไปเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ให้ไอ้กับใครอ่ะ
ก็ก็แค่เดือนน่ะก็ดาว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 
ให้ใครนะ ดาว
แค่ดาว
แล้วทำสัญญาเช่าซื้อ
ไม่ต้องหัน
โอ้
ทำสัญญาเช่าซื้อกับไฟแนนซ์
ครับ
ให้เด็ก
อ่าเด็กมันโตแล้ว
เด็กเด็กดาวไปเท่าไหร่
ก็ดาวไปสองหมื่น
อ่าสองหมื่นแล้วเด็กเขาไม่ส่ง
ไม่ส่ง
เราก็เลยจะไปตามยึดรถคืน
ครับผม
อ้าวและแล้วเจ๊นกเนี่ยเป็นภรรยา
อ้าว
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเลยค่ะรถก็ไม่เคยเห็นค่ะ
จด จดทะเบียนสมรสกันป่ะ
จดสิคะนี่ผัวดิฉันค่ะ
อ้าว ทำนิติกรรมสัญญาแล้วเมียเซ็นยินยอมไหม
สัญญาเรื่องมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
อ่า
ดิฉันไม่รู้เรื่องค่ะ
โอ้นี่นี่วันนี้วันนี้วันนี้ความแตกเลยเนี่ย
ครับผม
เรื่องแรกที่แตกก็คือไปดาวน์รถให้กับมอยเนี้ย
เมียน้อย
นี่น้อยอันที่สองจะแตกต่อไปก็คือทำสัญญาเช่าซื้อ
เออไม่ใช่
ครับ
โดยภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เซ็นยินยอมมาสิ
ครับ
เออ
แต่ที่สามอาจจะเป็นหัวก็ได้ครับ
เออนี่แหละ
ครับผม
แล้วทำไมไฟแนนซ์ทำไมไม่ตรวจสอบว่าว่าตัวของเนี่ยนายอัครเดชปฏิกรณ์ปรมาณูเนี่ย
ปฏิกรณ์พมนตรี
ปฏิกรณ์ปรมาณู
ครับผม
จดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่า
อันตรงนี้ผมไม่รับทราบครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นสาระสำคัญเลยถ้าไม่ตัวภรรยาจดทะเบียนสมรสไม่เซ็นยอมเนี่ย
นะครับ ครับ
ภรรยามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้นะ
อ๋อครับผม
ไม่ได้ยินยอมอ่ะเนี่ยประมาทไฟแนนซ์อย่าประมาทนะทำนิติกรรมสัญญาใดๆก็ตามเนี่ยแต่คราวนี้เรารู้ไหมว่าการที่เราทำสัญญาเช่าซื้อเนี่ยเด็กเอาไปใช้ถ้าเราไม่ผ่อนเนี่ยเราอาจจะถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องได้
นะครับ รับทราบครับ ครับ
อ่าก็ไม่รู้เขาบอกจะผ่อนนะครับ
เอาก็นั่นเราไปเชื่อเด็กใช่ไหม
เชื่อผมหูเบา
แต่กรณีเราไม่ชำระ ค่างวดเนี่ยค่าเช่าน่ะติดต่อกันเนี่ย เกินสองงวดเนี่ยนี่นี่เขามีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาได้มิฉะนั้นเราถูกฟ้องร้องนะ
ครับ
นอกจากนี้แล้วถ้าเราทำสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทไฟแนนซ์ถ้าเรารู้ตัวเราผ่อนไม่ไหวส่งมอบทรัพย์สินคืนให้ก่อนนะครับบางรายเอาไปขายตามชายแดนบางรายเอาไปขายดาวปรากฏว่าต้องติดคุกติดตารางเนื่องจากคนที่ซื้อแบบรถที่หนีไฟแนนซ์นั้นอาจถูกดำเนินคดีอาญาฐานยักยอกทรัพย์ได้นะครับโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับฝากกันไว้ครับดูฆ่าโง่แล้วจะไม่เสียฆ่าโง่